จากอดีตสู่ปัจจุบัน แปดสิบสี่ ปี วิทยาลัยการชลประทาน บ้านหลังที่สองที่บ่มเพาะความรัก มิตรภาพ ความสามัคคี พร้อมทั้งบทเรียนวิชาการและบทเรียนชีวิตให้กับลูกชลกร เจ็ดสิบแปด รุ่น ก่อให้เกิดความผูกพัน เหมือนคลื่นน้ำที่ไม่มีวันสิ้นสุด กำเนิดลูกคอก ทิพยวิสัยทัศน์หม่อมหลวงชูชาติกำภู พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า จากที่ท่านต้องพบเจอกับฝรั่งหวงวิชา ท่านจึงมุ่งมั่นพัฒนานายช่างชลประทานไทย ท่านชักชวนลูกคอก ลูกหลานข้าราชการกรมชลประทาน มาเข้าอบรมกินนอนอยู่ด้วยกัน พร้อมถ่ายทอดวิชาให้หมดและให้ลงมือทำงานจริง จากนั้นแบบอย่างการอบรมของท่าน แพร่หลายไปยังทั่วทุกภาค พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า กรมชลประทานเตรียมเปิดโรงเรียนช่างชลประทาน แต่มีผู้สมัครเพียง เจ็ด คน จึงไม่สามารถเปิดการเรียนการสอนได้ แต่ด้วยปณิธานที่มุ่งมั่นของท่าน ที่จะเสริมสร้างกิจการชลประทานของประเทศไทย ให้เจริญก้าวหน้าทัดเทียมอารยประเทศ ท่านจึงเดินหน้าต่อ ไม่ย่อท้อกับอุปสรรค จนกระทั่ง หนึ่ง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด โรงเรียนช่างชลประทานจึงได้ถือกำเนิดขึ้นเป็นครั้งแรก ที่กรมชลประทานสามเสน หลังทำการเรียนการสอนได้เพียงสี่รุ่น ก็เกิดสงครามโลกครั้งที่สอง โรงเรียนต้องงดรับนักเรียน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง โรงเรียนเปิดทำการอีกครั้ง ในนามโรงเรียนการชลประทาน และย้ายไปตั้งที่กรมชลประทานปากเกร็ดภายหลังจากนั้นอีกสี่ปี จากจิตวิญญาณของความเป็นครู และพ่อผู้มีแต่การให้ ท่านเพิ่มดีกรีให้กับลูกชลประทาน ยี่สิบสาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ คณะรัฐมนตรีอนุมัติให้โรงเรียนการชลประทานอยู่ในเครือมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ได้เข้าสังกัดมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในนาม คณะวิศวกรรมชลประทาน หนึ่ง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า ก่อตั้งขึ้นเป็นคณะวิศวกรรมศาสตร์ เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาล แต่เนื่องจากมีผู้เลือกเรียนสาขาวิศวกรรมชลประทานจำนวนน้อย ทำให้กรมชลประทานขาดแคลนช่างชลประทาน เพื่อทำงานในโครงการชลประทานทั่วประเทศ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า จึงมีการเปิดโรงเรียนการชลประทานขึ้นเป็นสมัยที่สาม ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สามสิบห้า โรงเรียนการชลประทานได้ยกฐานะเป็นวิทยาลัยการชลประทาน ผลิตนิสิตระดับปริญญาตรี สาขาชลประทาน และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ กรมชลประทานได้ตั้งสถาบันพัฒนาการชลประทาน เพื่อดูแลวิทยาลัยการชลประทาน จวบจนปัจจุบัน วิทยาลัยการชลประทาน ใช้หลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิศวกรรมโยธาชลประทาน เป็นสถาบันสมทบมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มุ่งสร้างคนตามปณิธานของหม่อมหลวงชูชาติกำภู บิดาของลูกชลกร ผลิตวิศวกรทั้งหญิงชาย ออกมาพัฒนาประเทศกว่า หกพัน คน พร้อมต่อยอดวิสัยทัศน์ของพ่อบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์ พัฒนาคนอย่างต่อเนื่อง เพื่อรองรับความท้าทายด้านการชลประทาน ที่มีการเปลี่ยนแปลงตามยุคสมัย ไม่มีวันสิ้นสุด
ค่ะก็จบไปแล้วค่ะสำหรับนะคะเรียกได้ว่าเป็นความประทับใจค่ะพี่ผู้ขา
ใช่ครับใช่ได้ดูแล้วนะครับ